มนัสบอกก็คือคุณปรีชยาขำเจริญสสราชบุรีสุดท้ายเมื่อวานนี้ก็ทำได้แค่งดออกเสียงเท่านั้น
ครับ งดออกเสียง รักษามารยาท
ไม่กล้าโหวตสวนไม่กล้าโหวตสวนฮะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยฮะ
ส่วนอีกหนึ่งฉบับที่รับหลักการไปเรียบร้อยก็คือฉบับของรัฐบาลในการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบนะคะในการทำสนธิสัญญาระหว่างประเทศก็คือรับเรียบร้อยคะแนน
ครับ
ขาดเลยรับก็คือสามร้อยห้าสิบสี่เสียงไม่รับสิบเก้างดออกเสียงสิบเจ็ดเสียงอันนี้ไม่มีปัญหาอย่างที่บอกว่าไฮไลท์สำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ระบบเขตเลือกตั้ง
อ่าฮะ ฮะ กับเสียง อือฮึ ครับ ใช่
มีปัญหาก็พอรับแล้วเนี่ยยังมีการถกเถียงกันในเรื่องของการนับคะแนนด้วยซ้ำถกเถียงกันเรื่องของการนับคะแนนอยู่เป็นชั่วโมงนะคะมีการประท้วงกันไปมาสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณชัยชิดชอบก็ให้สรุปว่าให้เป็นคะแนนเสียงตามนั้นก็มีการประท้วงกันว่ามันล่าช้ามันมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าสุดท้ายก็เป็นไปตามที่นับกันเอาไว้แต่พอขั้นตอนหลังจากนี้พอรับแล้วเนี่ยมันก็มีในส่วนของการตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาเป็นสัดส่วนของแต่ละพรรคนะคะเป็นไปตามกฎหมายกำหนดแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยเขาก็แสดงจุดยืนบอกว่าเขาจะไม่ส่งสมาชิกพรรคมาเป็นกรรมาธิการด้วยโดยคุณนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านพรรคเพื่อไทยบอกเลยว่าไม่ส่งไม่ส่งสมาชิกพรรคเพื่อไทยมาเป็นกรรมาธิการ
อือฮึ ครับ
แต่ปรากฏว่าอยู่ดีๆก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นเพราะว่าคุณปิยรัตน์หมื่นแสนสสร้อยเอ็ดพรรคเพื่อไทยลุกขึ้นมาค่ะเสนอสัดส่วนสสพรรคเพื่อไทยในการตั้งกรรมาธิการในชุดนี้เจ็ดคนด้วยกัน
อืม
ก็เลยมีการถกเถียงกันว่าสสทั้งเจ็ดคนนี้ไม่ได้ทำงานกับพรรคเพื่อไทยแล้วจะไปอยู่กับพรรคอื่นแล้วจะไปอยู่กับภูมิใจไทยบ้างแหละเขาเรียกกันว่าเหมือนเป็นสสงูเห่า
มันคงเรียกอย่างนั้นไป
ฮะ
อ่าและอย่างนั้นไปแล้วเจ็ดคนก็เลยมีการถกเถียงกันในสภา
แล้วฮะ ครับ
อือฮึ
ในที่สุดนี่นะครับก็มีทางออกนะครับมีการเสนอนะครับจากทางคุณภราดรปริศนานันทกุลสสอ่างทองของชาติไทยพัฒนาเสนอยติให้ที่ประชุมยกเว้นข้อบังคับที่ เก้าสิบห้า ให้กรรมาธิการรัฐสภาชุดพิจารณาแก้รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งเก้าศูนย์เนี่ยเข้าไปพิจารณารัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบสามถึงเก้าสิบแปด ในคราวเดียวกันก็คือ
ค่ะ
ในเมื่อเรื่องกรรมาธิการไม่ลงตัวเพราะฉะนั้นให้กรรมาธิการชุดที่ไปพิจารณาเรื่องของมาตรา หนึ่งเก้าศูนย์ ก็มาพิจารณาเรื่องของระบบเลือกตั้งไปเลย
ค่ะ
นะครับนี่ก็คือทางออกนะฮะ
ก็เกิดจากกรณี การเสนอนะครับสัดส่วนของตัวเองเจ็ดคนเข้าไปเป็นกรรมาธิการในการแปรยติแล้วปรากฏว่ามติของพรรคเพื่อไทยก็ไม่เอาซึ่งล่าสุดทางคุณชวลิตวิทยสุดนะครับก็บอกว่าจะไปยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยนะครับการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้เป็นโมฆะรวมไปถึงให้ตรวจสอบคุณสมบัติสสเพื่อไทยงูเห่าด้วยทั้งหมดเลยว่าเหมาะสมหรือไม่ในการที่จะไปไปเป็นกรรมาธิการในครั้งนี้เพราะว่ามติพรรคนั้นเขาไม่เอาอยู่แล้วนะครับก็นี่แหละจึงเป็นสาเหตุนะครับพอเสนอเจ็ดคนเข้าไปปุ๊บก็เมื่อวาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ควายก็วิ่งกันวุ่นเลย
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีหมาอืม
วันแรกมีน้องหมามาเมื่อวานนี้ก็โอ้ยแต่คว้างรองทงคว้างรองเท้าปากันใหญ่เลยวุ่นวายมากเมื่อวานในสภานะฮะนี่คือเรื่องของการเมืองสรุปแล้วก็ผ่านไปสองร่างนะฮะไม่ผ่านสองร่างก็ตามคาดหมายจากนี้ไปก็รอดูนะฮะเหตุผลที่หลายๆคนกำลังลุ้นกันว่าแม้จะยุบสภาเร็วขึ้นไหมคงจะไม่ได้แล้วล่ะนะฮะนายกรัฐมนตรีน่าจะใช้เหตุผลหนึ่งก็คือรอน่าจะใช้คำว่ารอให้กฎหมายแก้ผ่านไปทั้งหมดก่อนนะครับเพราะว่านี่ผ่านวาระแรกไปในขั้นรับหลักการวาระที่สองแปรยตินะครับคุณผู้ชมรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ว่าจะต้องพักอีกสิบห้าวัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถึงจะเข้าสู่วาระที่สามได้วาระที่สามได้ก็ต้องมานั่งโหวตเป็นรายมาตราเลยนะฮะไปแก้อะไรกันมาในชั้นกรรมาธิการเสร็จแล้วรัฐธรรมนูญกำหนดอีกต้องมีเวลาอีกยี่สิบวันหลังจากนั้นนะครับให้ทางนายกรัฐมนตรีหรือว่างานเอกสารธุรการทั้งหมดเตรียมที่จะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมเพื่อให้ทรงลงพระปรมาภิไธยโปรดเกล้าลงมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะมีทั้งหมดสามวาระด้วยกันก็เป็นไปตามขั้นตอนนะคะอ่ะ
ใช่ครับ
อาจจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราพักสักครู่แล้วกลับมาช่วงหน้านะครับพบสามเหรียญทองจากกวางโจวเกมครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้รายการสยามเช้านี้นะครับได้มีโอกาสต้อนรับวีรบุรุษเหรียญทองเอเชียนเกมครั้งที่ สิบหก กวางโจวเกมนะครับในทีมเรือใบทีมชาติไทยนะครับที่ไปคว้าเหรียญทองมาได้ สาม เหรียญทองนะครับซึ่งก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเป็นอย่างมากทีเดียวนะครับวันนี้วีรบุรุษเหรียญทองนะครับรวมทั้งผู้จัดการทีมเรือใบไทยอยู่ในรายการแล้วนะครับผมแนะนำทีละท่านนะครับ ท่านแรกนะครับเป็นเรือใบประเภทโฮบี้ สิบหก นะครับเรือเอกดำรงศักดิ์วงทิมในเรือพร้อมด้วยลูกเรือก็คือคุณกฤษดาวงทิมนะครับทั้งสองคนเป็นพี่น้องกันด้วยนะครับสวัสดีครับและถัดมานะครับเป็นประเภทเลเซอร์เรเดียนนะครับคุณกิรติบัวลงนะครับ ถัดมานะครับ นี่เก่งมากเลยนะครับน้องนายนพเก้าภูลพัฒน์นะครับอายุ สิบห้า ปีเท่านั้นเองนะครับเหรียญทองจากประเภทออปติมิสหญิงนะครับสวัสดีครับ และ
เอาละครับก็ขอสวัสดีทุกท่าน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
นะครับและสวัสดี
สวัสดีนะค
ครับ
ผู้จัดการทีมด้วย
ะ
ครับผู้จัดการทีมพลเรือตรีธานีผุดผาดนะครับเป็นเบื้องหลังความสำเร็จของทีมเรือใบชุดนี้นะครับ
นะครับ อ่า ถามผู้จัดการทีมสักหน่อยฮะคือเป็นคนไทยมาตั้งนานก็ไม่ทราบนะครับเราเก่งเรือใบด้วยนะคนไทยนะเป็นกีฬาประจำชาติเราหรือเปล่าคว้ามาสามเหรียญทอง
ครับ
อ๋อก็เรือใบ ที่จริงก็เราเก่งมานานนะครับดำรงศักดิ์เนี่ยอาจจะไม่ทราบว่าเป็นแชมป์สมัยที่สามแล้วเอเชียนเกมนะครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ก็เพียงแต่ว่าเรือใบเนี่ยอาจจะเป็นกีฬาที่ที่เรา คนทั่วไปดูยากสักหน่อยว่า ผลการแข่งขันจะดูยังไง
ฮะ
แล้วก็โอกาสที่เราจะได้ดูเห็นใกล้ชิดเนี่ยค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นก็ทำให้
ครับ
ความความ popular หรือความที่เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปค่อนข้างน้อยครับแต่ที่จริงแล้ว
แต่คราวนี้จะดังแล้วครับเพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าเก้าเหรียญทองเราได้ซะสามนะฮะ
โอ้โห อันนี้อันนี้เกินเกินเป้าไหมคะ ตั้งเป้าไว้ขนาดไหนคะ
ครับก็ก่อนไปเราก็ตั้งไว้ว่าอย่างน้อยควรจะได้สักสองเหรียญทองอะไรนะครับก็ค่อนข้างมั่นใจ
อืม
แต่พอไปถึงแล้วเนี่ยวันแรกๆเนี่ย
ครับ
ก็ พอเราได้ไปเจอคู่แข่งที่มีการพัฒนาที่แข็งแกร่งขึ้นนะครับแล้วก็เกิดไปเจอกับเจ้าภาพที่ ค่อนข้างที่จะใช้ความเป็นเจ้าภาพเนี่ย ทำให้มีความได้เปรียบค่อนข้างมากเนี่ยก็ค่อนข้างหนักใจครับแต่แล้วก็ในที่สุดเนี่ยด้วยความความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็ความสามารถของนักกีฬาทุกคนเนี่ยทำให้
ฮะ
ได้คว้าเหรียญทองกลับมาเป็นที่ชื่นชื่นชมของพวกเรา
ค่ะ คู่แข่งสำคัญคู่แข่งที่น่ากลัวของเราเป็นใครอะคะ
ก็ ก่อนไปเราก็ประเมินอยู่เสมอว่าน่าจะเป็นจีนเพราะว่าจีนเนี่ยเขาตั้งใจมีความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นที่จะเอาเหรียญให้ได้เกือบทุกประเภทผมคิดว่างั้นนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่แล้วก็ยังมีสิงคโปร์ซึ่งทุ่มเทงบประมาณค่อนข้างมากในการทำทีมในการจ้างโค้ชต่างชาติหรือว่าทุกในทุกๆเรื่องนะครับ
ค่ะ
ฮะ
รวมทั้งญี่ปุ่นเกาหลี
อือฮึ
ก็ก็แข็งแกร่งนะครับ
คุยกับคู่พี่น้องคู่แชมป์บ้างงานนี้บอกไปเป็นเรียกว่าไปป้องกันแชมป์อย่างเดียวเลยใช่ไหมฮะคนไหน พี่คนไหนน้องฮะ
ของพี่ครับ
พี่ใช่ไหมฮะ พี่อั๋นหรือพี่อ้วนฮะ
อ้วนครับ
พี่อ้วนน้องอั๋น
อ้วนชื่อเหมือนผมเลย
น้องอั๋นกับอั๋นกับพี่อั๋นเหมือนกัน
อ้วนอั๋นนะฮะเห็นบอกว่าตอนไปแข่งเนี่ยมีรายงานข่าวเข้ามาที่เมืองไทยบอกว่ามันไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้ซะด้วยซ้ำไปหมายถึงว่าตอนที่กำลังแข่งอยู่
ครับ
เรื่องของอุปสรรคอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นเป็นยังไงฮะ
ก็ก็เล่าซะหน่อยว่าขับเคี่ยวขนาดไหนอ่า
ครับ
ก็เจอกับเอ่อคู่แข่งขันที่สำคัญนะก็มี เอ่อเกาหลีนะฮะที่
ครับ
อืม
ก็มองไว้ก่อนหน้าที่จะไปอยู่แล้วว่าคงจะเป็นเกาหลี นะฮะแต่ก็มีชาติอื่นด้วย
ค่ะ
เอ่อเป็นสิงคโปร์นะฮะซึ่ง
ครับ
ก่อนหน้านี้มือเขาเป็นรองอยู่มากนะฮะแต่พอมางานนี้ปุ๊บ
อืม
เออมือเขาพัฒนาขึ้นมาสูงมากเหมือนกัน
อืม
อืมไปป้องกันแชมป์นี่เหนื่อยไหมครับเห็นบอกไปป้องกันเนี่ยจะเหนื่อยกว่าไปคว้าอีกนะฮะ
อ่ามันก็มีความกดดันอยู่นะฮะว่าว่าว่าอ่าทางสมาคมก็คาดหวังนะฮะเราก็
เออ ใช่ฮะ ครับ
ก็ เอ่อทุกชาติก็พยายาม